ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ครับ ชิมกัน พริกกะเบิดพอดี อ่ะ ไป เบิดเลย ปาด ซิมกันครับ อันนี้คำซิมเดียวครับเนี่ย ไก่เปื่อยเปื่อย มาเด้อ ตีนไก่เปื่อยๆ ครับ ลูกทีเดียวเบิดตีน เบิดบ่นี่ ตีนไก่เปื่อยๆ ครับ คำใหญ่เลย จีบกันใหม่ๆ นี่ อย่าสะชวนกันไปกินเด้อครับ ขนมเดะ มุมมิบมุมมิบ ตลกเด้อครับ อย่าสะชวนผู้บ่าวไปกินนะ